สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
เมื่อวางสองสามเดือนที่แล้ว
ผ่านมาเจอระหว่างทางครับ รถเกี่ยวฝากขายนะครับผมเป็นรถเกี่ยวมือสองนะครับผม
เดี๋ยวครับ
เอา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันครับผม
เราจะทำโคกหนองนา
เดี๋ยวคลิปนี้พา เอฟ ซี มาชมรถเกี่ยวคันนี้หน่อยนะครับ
แปลงนาเขาอย่างเงี้ย
เผื่อเผื่อว่าใคร มองมองอยู่นะครับ ชอบ รถเกี่ยวมือสองราคาสามแสนกว่าๆนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับ
ทีนี้ตัวนี้มันจอดไว้เฉยเนาะเราก็เสียดายตังค์นะอยากเปลี่ยนลองเปลี่ยน
นี่
สถานการณ์ดูนะ
วันนี้ก็อยู่กับเจ้าของรถรถแล้วนะครับผมเอาพี่สวัสดีครับ
แต่พูดถึงว่าก็เสียดายอยู่ ครับผมสวัสดีค้รับ
โอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นจอดอยู่ข้างทางแม่ รถเกี่ยวอย่างสวยเลยครับผมเอาพี่มาตรงนี้หน่อย
อ่าครับผมครับผม
เอ่อตัวนี้เป็นรุ่นอะไรยังไง
อ่าวิชานะครับตัวนี้แต่ชุดบนนี่คือ
ส่ง
น่าจะทำมาใหม่แล้ว
ทำมาใหม่
ครับผม
อ๋อเหมือนวิชาญบิ้วใหม่ใช่ไหม
ครับผมวิชาดูใหม่
แต่ว่าตู้อะไรเลทหมดเลยเนาะ
เกรดหมดครับเกรดหมดชุดตู้ชุดบน
เลทชุดตู้ท่อ
ครับ
ข้าวนี่เลทหมดเลยนะครับผม
ครับผม
เอาเดี๋ยวมาดูสเปคหน่อยตัวนี้ปากเกี่ยวเท่าไหร่พี่
สองเมตรเก้าสิบนะครับ
สองเมตรเก้าเป็นเกลียวดันแล้วใช่ไหม
ครับเกี่ยวดันนะครับผม
เกลียวดันแล้วด้วยนะครับ โอ้โห เกลียวดันโซ่คอนี่ยังใช้ได้ไหม
โอเคเลยครับปกติ
ใช้ได้อยู่เนาะ
ครับใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ หน้าตาเขาก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นรถอู่นะครับรถอู่นะไม่ใช่รถบริษัทนะครับ อันนี้ก็เผื่อใครสนใจเอ๊ะตัวนี้มันกี่ฟุตนะตู้นี่ ห้าฟุตกว่ามั้ง
ห้าฟุตครับ
อืมน่าจะห้าฟุตอุ้มกี่ตันครับนี่
สองตันครับตัวนี้
อุ้มได้สองตัน
ครับ
อืม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างเขาหน่อย <coughs> ตัวนี้กี่ข้อครับนี่
สี่สิบแปดครับผมตัวนี้
โอ้ช่วงล่างใหญ่เนาะเลิกเลิกกี่ลูกนี่
เลิกสิบลูกมั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอู้สิบ สองอีกเป็นสิบสองเนาะ
ครับผม
อ่า ตัวนี้ล้อนำ
สิบแปด
สิบแปดนิ้วเนาะล้อนำสิบแปดนะครับ ใบแท็กก็ยังเต็มอยู่เนาะ
ครับผม
ใบแท็กเต็ม โซ่เหมือนยังใหม่เลยพี่
ครับผมโซ่ยังใหม่อยู่
ใช้งานได้กี่ฤดูกาลแล้ว
ครับผมเอาไปใช้งานได้เลยพี่พร้อมใช้เลยตัวนี้
ก็เอาไปก็พร้อมใช้เลยเนาะ โซ่โรลเลอร์มีแตกไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะอ๋อ นี่ครับ ตู้ทรงวิชาญเนาะยังไง
ตู้นี่น่าจะส่งเขาทำอู่ที่แถวชัยนาทครับ
ทรงประกอบเนาะเป็นตู้ประกอบรถตัวนี้เดิมอยู่เจ้าของอยู่ชัยนาทใช่ไหม
ครับผม
อ๋อนี่สวยเลยเนาะเลดเขาเนี่ย
ครับ
เลดด้านนะครับผม เออมาดูตัวก้อนเขาหน่อยครับ ก้อนตัวนี้ก็ สิบเนาะ
ตอนสิบครับ
สิบ เอช ที นะครับผมสิบ เอช ที ตัวนี้เป็นสิบธรรมดานะครับ แต่ก็โอ้สิบก็ใช้งานได้ปกติเนาะ
ครับปกติครับพี่
สิบ ไม่ต้องไปวิ่งอะไรมากครับผม อ่าก้อนสิบ ปั๊มไดกินยี่สิบสองนะครับ ปั๊มนี่ อันนี้ปั๊มแยกนะพี่เนาะ
ครับผมปั๊มแยก
แยก
สองตัว
แยก สั่งฝั่งนู้นนะครับ ไม่ใช่ปั๊มแฝดนะ เอาหัวใจของเขาเครื่องยนต์ ตัวนี้เครื่องรุ่นไหนพี่
เอช โอ เจ็ด ดี Turbo
ฮีโน่ด้วยอะไร
ฮีโน่
ฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ดี มีโบมาหนึ่งลูกนะครับผม โอ้โห นี่ครับ ชุดสายพานก็แยกกันเลยเนาะ ระหว่าง แม่ปั๊มกับขึ้นตู้นะครับผม แบบนี้ก็เบาเครื่องเลย ตัวนี้มันตกไปกี่กี่แรงฮะเนี่ย
ร้อย
ร้อยเก้าห้า
น่าจะร้อยเก้าห้าเทอร์โบก็สองร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อย โอ้ครับครับครับ
อาจจะได้สองร้อยยี่สิบ
อืม เอา ปั๊มไดกินยี่สิบสองครับผม มอเตอร์ของ ไดกินเหมือนกันนะครับ โอ้ แรงอยู่นะขับห้องห้องห้องสิบ
ครับผม
อืมคล่อง
คล่องตัวตัวนี้ ตู้เบา
คล่องเนาะตู้เบา
คล่องตัวตู้เบา
โอ้โห เออ <coughs> เครื่องยนต์นี่เห็นว่ารับประกันยังไงนะพี่เอาไปใช้งาน
อ่าภายในหนึ่งเดือนเนี่ยเริ่มใช้งานวันไหนเนี่ย
เอาเริ่มใช้งานบอกเลยเนาะ
หนึ่งเดือน ครับผมเริ่มใช้งานบอกเลยผมรับประกันให้หนึ่งเดือน
เครื่องไม่มีไอ
ไม่มีไอ
ไม่มีไอไม่มี
ครับผมเครื่องแบบ
ดัน
เครื่องน็อกเครื่องระเบิดเครื่องอะไรเนี่ยผมรับประกันให้เลย
รับประกันให้เลย
ครับผม
ทำให้ใหม่
ทำให้ใหม่
อ๋อโอ้ แบบนี้ลูกค้าก็อุ่นใจนะได้ได้เครื่องยนต์ไปรับประกันแล้วนะครับ
ครับ เครื่องตัวนี้รับประกันให้เลยสาม
เออ
หนึ่งเดือนอะสามสิบวัน
หนึ่งเดือนสามสิบวันนะครับหลังจากที่ลงเกี่ยว
ครับผมหลังจากลงเกี่ยวฤดูนานหนึ่งอะไป
อืม <laughs> โอ้โห โอ้กรองเขาใหม่แล้วนะรุ่นใหม่แล้ว
ครับ กองชุดใหม่
กรองเป็นเลดเลยครับผมโอ้ ตัวนี้มันทรงอู่นะครับรถอู่นะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับผมก็ มาดูได้ครับผม นี่ครับ ใบแท็กนี่เต็มนะไม่มีหลุดเลยนะ
ครับผม
ใบแท็กเต็มช่วงล่างดีครับ ช่วงล่างนี่ ยังไม่มีร้าวนะพี่นะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่มีร้าวเลยช่วงล่าง
สายพานต้องมีเปลี่ยนบางตัวแหละ
อ่าสายพานก็ต้องเปลี่ยนบางตัวเนาะ
ก็ธรรมดาตามอายุการใช้งานนะครับ
ครับ อ๋อ ท่อปล่อยข้าวโอ้ ผมว่าโอเคอยู่นะน่าใช้อยู่นะ
ครับผม
น่าใช้แล้วก็ราคาก็จับต้องได้ด้วยนะครับผม
สองปีคืนทุนแล้ว
สองปีก็คืนทุนแล้วครับผม
ราคา
เกี่ยวฤดูกาลที่ผ่านมาได้กี่ไร่ครับ
สี่ร้อยสามสิบ
สี่ร้อยสามสิบไร่
ยี่สิบวันนะครับ
โอ
นาแถวนี้ไม่ค่อยมี
้ เนาะ
ครับผมนาไม่ค่อย
<coughs> วิ่งดีอะพี่
วิ่งดีคล่องตัวนะตัวนี้
อันนี้คือพร้อมใช้เลยเนาะ
พร้อมใช้ครับ
พร้อมใช้พร้อมใช้
ครับผม
อืม
ราคานี้ผมว่าน่าจะคืนทุนนะครับสองปีคืนทุนเนี่ยพี่
อ๋ออ๋อครับผมอืม
ผมมาเกี่ยวปีที่แล้วสี่ร้อยสามสิบไร่ก็เอาคูณไร่ละเจ็ดร้อยนะ
อ่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ อ่าเอาพี่ปล่อยเท่าไหร่ครับนี่
อ่าก็ สามสิบแปดต่อรอง
สามสิบแปดต่อรอง เอา ใครอยากได้ก็ มาต่อรองกันเอาครับผมสามสิบแปดต่อรองนะครับ รถสวยๆเลยพร้อมใช้ด้วยครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงฤดูกาลหน้าเกี่ยวแล้วเนาะ
แล้วถึงฤดูกาลหน้าเกี่ยว
ก็รีบตัดสินใจเนาะ
ครับผม
เนี่ยถ้าตัดสินใจช้าก็เดี๋ยวคนอื่นเอาไปก่อนครับ สามแปดต่อรองโอ้ เอา ก็ยังไงก็ฝากเก็บไว้ให้พิจารณาด้วยนะครับผม รถเกี่ยวข้าว อ่า ส่งภาคกลางนะครับส่งภาคกลาง ก็ฝากไว้ใครสนใจก็โทรมาที่ อ่าศูนย์แปดศูนย์แปดสี่สามสองเก้าหนึ่งศูนย์นะครับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับวัยรุ่นสร้างฝัน ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยครับผมคลิปนี้ก็
แข่งเข้าไป แต่ว่านี่ก็คือ
อ่า
บ้านเดียวกันก็รู้จักกันอย่างนี้แหละก็
ขอบคุณ อ่าคุณพี่นะครับผมที่ให้เราได้ทำการ
เวลาซ่อมกัน
อ่ารีวิวรถเกี่ยวข้าวให้ดูนะครับผม
ไม่ยากครับ
นี่ครับ
แต่ก่อนก็หกล้อสิบล้อรถไถก็มาซ่อมอยู่นี่
อืมนี่ครับระบบของเขา
ก็เลยเอามา
มีระบบไหนต้องแก้ไขไหมพี่ ดูดูแล้ว
ระบบไหนต้องแก้ไขเอ๊ะไม่น่าจะมีน่าน่าจะเปลี่ยนเฉพาะสายพานนี่แหละ
เปลี่ยนเฉพาะสายพานเนาะ
ครับผมสายพานต้องมีเปลี่ยนบ้าง
อืม ครับครับ
ครับ สายพานแต่ว่าระบบพวกนั้นก็น่าจะโอเคนะ
โอเค อ๋อ
แต่ระบบเครื่องก็คือรับประกันให้เลย
ครับ
สามสิบวัน
ระบบเครื่องรับประกันสามสิบวันหลังจากเกี่ยวทุกวันนี้เกี่ยวแค่สามสิบวันแล้วมั้ง
เออทุกวันนี้เนี่ย
เกี่ยว
รับประกันฤดูกาลเลยเนี่ย
<laughs> รับประกันหนึ่งฤดูกาลเลยเครื่องยนต์นะครับแหม
สิบวัน
พี่แกสปอร์ตมากครับผมรับประกันเครื่องยนต์ ขนาดรถออกมาจากอู่แท้ๆเนี่ยยังไม่รับประกันยังไม่ถึงสามสิบวันเลยนะเออ อันนี้พี่แก เรียกว่า รับประกันเลยครับเครื่องยนต์ถ้ามีปัญหาหรือว่าอะไรยังไงก็พี่แกรับประกันนะครับ อ่ะรับประกันกรณีที่ว่าเครื่องมันเกิดจากการใช้งานนะไม่ใช่ไปติดลมจมน้ำอะไรนะ
เออไม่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 เกี่ยวนะตอนนั้นนะ
<laughs> ถ้าจมน้ำจมอะไรนี่เนาะ
ครับครับ
ไม่รับประกันนะ
ครับ
อันนี้คือรับประกันใน
คือรับประกันแบบลักษณะว่าเอาเครื่องคุณดีไหมไอไหมหรือว่ากินน้ำมันเครื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ถ้ามันเสียในระบบของพวกเนี้ยใช่ไหมล่ะ
ครับ อืม
ถ้ากินน้ำมันก็เครื่องหลวมแล้วเอาไปวิ่งนิดเดียวควันออกควันขาวเครื่องพังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่รับประกันให้
แหวนหลวมอะไรประมาณเนี้ยรถไม่มีแรงอะไรเงี้ยมันก็ก็คือรับประกันให้เลยเครื่องตัวนี้
เออ ครับ อ่าถ้าไปจมน้ำจมอะไรนี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไหม
<laughs> เอาโอเคขอบคุณพี่มากครับผมยังไงก็
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดต่อกันมาครับบ๊ายบายครับ
อ่ากดแล้ว ไม่ต้องว่าต้องจานวะ เข้าไปเนี่ย